วันนี้เพจโปรแปดริ้ว พาคุณมาชิมของอร่อย วัตถุดิบสดๆ ใหม่ๆ บรรยากาศดีดีที่ร้านแพพยงค์ ร้านลับๆที่ต้องมาลอง ร้านนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกง มีเมนูเด็ดๆมากมายเลยจ้า เช่น กุ้งซอสมะขาม ปลาทอดกรอบๆปรุงรสแสนอร่อย เมนูนี้ปลาแรดคั่วขิงกรอบ มีทั้งยำรสแซ่บ เมนูยำกุ้งสด ผัดฉาก็มีนะจ๊ะ ถึงเครื่องถึงรส กับผัดฉาปลาคังจ้า น้ำพริกไข่ปูก็มีหมึกผัดไข่เค็มตัวโตๆก็อร่อย และอย่าลืมสั่งต้มยำกุ้งน้ำข้นแซ่บมากๆจ้า บรรยากาศที่ร้านสบายๆ ฝั่งชายน้ำบางปะกง มองเห็นโค้งฝั่งน้ำได้ทั้งซ้ายได้ทั้งขวา บรรยากาศชิลสุดๆเลยจ้า หน้าร้านมีร้านไอศครีมน่ารักน่ารัก เป็นไอศครีมโฮมเมดหลากหลายรสชาติ สามารถเลือกไอศครีมมาชิมได้ตามชอบใจ ที่ร้านให้ท็อปปิ้งเยอะวาฟเฟิลแน่น ทุกเมนูเป็นเมนูสุดพิเศษ เช่นไอศครีมกระท้อนน้ำปลาหวานจ้า อร่อยสุดๆ อย่าลืมบอกรักแม่ด้วยไอศครีมสีฟ้ากันนะคะ ชื่นใจจ้า มีบริการแพ็คส่งด้วยนะ มีแพ็กเกจอย่างดี พร้อมส่งแล้วค่ะ แพพยงริมน้ำ ภายในร้านกว้าง สะอาดบรรยากาศดี พนักงานน่ารัก เอาใจใส่ เชฟฝีมือเยี่ยม อาหารอร่อยมากๆ ชมวิวสวยๆ ริมแม่น้ำบางปะกง ต้องที่แพพยงริมน้ำนะคะ